ของที่ไม่ใช้ไปขายร้านมือสองนะคะ
เครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ นี่เป็นเตียงของฟีนิกซ์นะ bye bye ของเล่นก่อน bye bye
คิวที่สามสิบหกนะ เดี๋ยวเขาจะโทรเรียก
ก็ได้เงินมาแล้วนะ ร้านเวียดนามกันนะ ลินจ้า งาม
เผลอแป๊บเดียว อีกสี่เดือนเราจะกลับไทยกันแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดเราก็เลยจะเอาของที่ไม่ได้ใช้ไปขายร้านมือสองนะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะให้ทิ้งของใช้ที่พังแล้วได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าทิ้งเราก็ต้องเสียค่าทิ้งอยู่ดีอะก็เลยเออเอาไปขายแล้วกัน น่าจะได้ประโยชน์กว่า
ค้นไปเลย พนักงาน นี่ก็ใช้ไปไม่กี่ครั้งเองนะคะ เป็นที่บดอาหาร ใช้ตั้งแต่ตอนฟินิกซ์เล็กๆ แต่อุปกรณ์เขาดีมากนะ เป็นที่บด อันนี้เป็นเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ
เสียดายมากเลยนะคะ แต่ว่าเอากลับไปใช้กับไฟไทยไม่ได้นะ
ปั่นนะคะ ตอนใช้ตอนปั่นอาหารให้ฟีนิกซ์ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวก็เอาไปขาย เบาะที่นั่งของ baby อันนี้เป็นเตียงของฟีนิกซ์นะ ฟีนิกซ์ไม่นอนแล้ว นี่ครับ นิก แม่จะเอาเตียงนิกไปขายนะ นิกไม่ใช้แล้วอ่ะ แม่จะเอาไปส่งต่อร้านมือสองแล้วนะ ขายเตียงนะ ยกมือขึ้น เออ โอเค อนุญาต พี่นิกจ๋า bye bye ของเล่นก่อน bye bye เออ ไปอยู่กับคนอื่นนะ bye bye อืม bye bye โอ้
โอ้โห รถเสีย
พ่อชื่อๆนะครับ <laughs> ไหนพ่อขายยัง ได้คิวที่เท่าไหร่
ไปแล้วคิวที่สามสิบหกนะ เดี๋ยวเขาจะโทรเรียกเขาประเมินราคาก่อน
อันนี้เราจะไปรอกันที่ไหน
เราจะไปเที่ยว เราจะไปเดินเล่นที่อื่นก่อน
พ่อมาแล้ว หิ้วของกลับมาด้วย อันนี้น่าจะเป็นของที่เขาไม่รับซื้อนะ อันนี้คือเขาไม่รับใช่ไหม
ใช่กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยดูดิ
นี่เราก็ได้เงินมาแล้วนะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่พ่อ
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า
<laughs> ใช่ ก็ประมาณหกเจ็ดร้อยบาท ก็คือเหมือนกับมาฝากเขาทิ้งอ่ะ เตียงฟีนิกซ์ขายได้เท่าไหร่ให้ทาย
สามแสน
<laughs> เตียงฟีนิกซ์ขายได้สามสิบเยน
สิบบาทไง
เออ ประมาณสิบบาทอะเตียงฟีนิกซ์ <laughs> กลับบ้านกันเถอะ ฟินิก ร้านเวียดนามกันนะ มันมีของไทยขายด้วย ก็มาซื้อไก่
จะทำบุญ
ทุเรียนแล้วก็ขนม frozen ด้วยนะ อันนี้หนึ่งอัน โอเค ซื้อของเรียบร้อยค่ะ ขายของได้สองพันนะคะ ซื้อกับข้าวสามพันเก๋ๆ โอเค เดี๋ยวกลับไปทำมื้อเย็นกันดีกว่า สลิมจ้า หรือเปล่า ดีงาม